เอาละครับผมสวัสดีครับ มาเจอกันอีกสักหน่อยนึงครับจากที่ หยุดพักไป ไม่ได้อัดคลิปไป วันที่หนึ่งวันที่สองวันที่ สองมือ วันที่หนึ่งวันที่สอง มือนี้วันที่สามนะครับผม มามาพบเจอกันอีกสักตั้งหนึ่งโอ้ยโทษ มันขยับขยื่นเด้อครับ เมื่อยกับคือว่ามื้อนั้นมันปวดหัว กับบ่สบายเลย กับบ่ได้ลงคลิปให้ครับ เพิ่งจะกลับได้มาลงนี่แหละครับผมก็ ฝากเป็นกำลังใจกันคือเก่าแล้วครับเนาะเบิ่งกันไปนะครับผมเนาะ เบิ่งกันไปคิด มื้อนี้มันเป็นวันจันทร์นะครับมาคุยกันทักทายกันจากที่หายหน้าหายตาไปสองมื้อนะครับผม วันที่หนึ่งวันที่สองวันนี้วันที่สาม เปลี่ยนบรรยากาศนะครับผม บรรยากาศ มา ให้เบิ่งเขียวๆเปลี่ยน มันมาสายแล้วแหละครับมื้อนี้มาสายแล้ว ท่านบ่นอครับ มื้อนี้ก็จะเป็นอันนี้ปล่อยแมวมา บรรยากาศให้เบิ่งบรรยากาศเขียวๆสบายหูสบายตานะครับผมเนาะ แล้วก็มาอัดคลิปให้บ่ได้อยู่ข้างใน มาอัดคลิปข้างนอก หายหน้าหายตาไปลืมกันแล้วบ่ครับ จังใดก็ฝากกำลังใจรับชมเขามารับชมเขามาเบิ่งแนวทาง ก็ลงไว้ เพื่อเป็นแนวทางคือเก่าเด้อครับผมลงไว้เพื่อเป็นแนวทางคือเก่า ก็เท่าก็ต้องบอกไว้ก่อนมันก็แค่เป็นแนวทางนะครับตัวเลขก็ต้องมีเขามีหลุดธรรมดาเนาะ มื้อนี้มันมีหวยลาวนำเด้อครับหวยลาว ก็ตอนแรกก็ ลงคมลงไว้เพื่อเป็นแนวทางที่ว่าหวยหุ้นหวยดาวโจรก็นึกว่า บ่มีไผติดตามเนาะเขาไปอ่านคอมเมนต์อันนี้เสียงไกลข้างบ้านเลยครับเขาไปอ่านคอมเมนต์ก็โอ้ยังมีคนรอ ก็ยังมีคน เบิ่งเป็นแนวทางหวยหุ้นหวยดาวอยู่คือเก่า มื้อนี้ เฮาก็ลงหวยหุ้นนี่เฮาให้มื้อนี้ หวยหุ้นเด้อครับ หุ้นบวกยี่กีเด้อยี่กีลอตโต้ ให้มื้อนี้หวยหุ้นให้สองกับเจ็ด ให้เด่นเป็นสองกับเจ็ด เจ็ดเด้อครับเจ็ด ส่วนดาว ดาวเฮาให้ ดาวเมื่อคืนคืนนี้นะครับดาวคืนวันจันทร์ ให้ห้าให้เด่นก็ห้ากับเจ็ดให้จับคู่เอาเด้อครับ ให้เด่นเป็นห้า เด่นห้ากับเจ็ดดาวดาว หวยหุ้นให้สองกับเจ็ดแต่ท่านบ่นะครับถ้าเฮาก็ท่านก็ท่านบ่ท่านก็ลงไว้นะครับลงไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับแนวทาง มื้อนี้มีหวยลาว วันจันทร์หวยลาวสองทุ่มครึ่ง เฮาก็จะคิดท่าน้อยให้มีสามฮานอยคือเก่าล่ะครับสามฮานอย ฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย วี ไอ พี อาจจะเว้า หลายเว้ามากเว้าบ่ถูกใจก็ขอโทษขออภัยนะครับผม จากที่บ่ได้เว้าบ่ได้ทักทายบ่ได้คุย ก็อย่าว่ากันเด้อครับ มื้อวานนี้เฮาก็ เฮาก็คิดลงกลุ่มของเฮาอยู่เด้อครับ เฮาก็ลงกลุ่มของเฮาทุกมื้อแล้วครับ ถึงเฮาบ่ได้ลงคลิป ถึงเฮาบ่ได้ลง ใน YouTube เฮาก็มีกลุ่มลงหวยของเฮาให้คือเก่า ก็มีให้ทุกมื้อแล้วครับ ถ้าแม่นไผสนใจเข้ากลุ่ม มีรายเดือนแค่เดือนละร้อย ตกมื้อละสามบาทนะครับผมถือว่า เป็นอ่ะ ทำบุญเป็นอาหารแมวไปนะครับ กลุ่มก็บ่หลายดอกครับกลุ่มก็บ่มีคนเข้าไปหลายหรอกครับแต่ก็มีให้ลงให้ทุกมื้อแล้วครับ ถ้าแม่นอยากไผอยากเข้ากลุ่มก็ มีกลุ่มอยู่นะครับ ไอ ดี ก็ Tom หกสามตัว แล้วก็แปดเก้าเด้อครับถ้าไผอยากเข้ากลุ่มเนาะ เดือนละร้อยนี่แหละครับอาหารหาอาหารให้แมวให้หมา มา มื้อนี้ ฮานอยบวกลาวเฮาให้เด่น เด่นเป็นแปด เด่นเป็นแปดรองเป็นเก้า ให้ตัวแดงตัวแดงตัวนี้ให้แปดหก กับแปดเจ็ด มื้อนี้เด้อครับ ให้ตัวแดงตัวเน้น แปดหกแปดเจ็ด แปดจับคู่มากก็จะมี แปดสาม แปดเอาไหมครับแปดจับคู่มากก็จะมี แปดหก แปดเจ็ด แปดสาม แปดเก้า ให้ตัวกันของแปด ให้ตัวกันของแปดให้หนึ่งสองกับหนึ่งหาด้วยครับ นี่แหละครับ เฮาก็ เฮ็ดมาคำนวณมา หวยลาว หวยลาวบวกฮานอยมื้อนี้เด้อครับถ้าผู้ใดมักก็จัดไปครับ ก็เป็นแค่แนวทางเด้อเฮาก็ขอไว้ก่อนเด้อครับ ค่ะแนวทางของช่องเฮาเฮาก็คำนวณมาได้ตัวเลขแบบนี้ครับ อย่าลืม ดาวให้ห้า ห้ากับเจ็ดเด่น อ่าคำอันคิดให้อีกครับอย่าลืมไป แล้วก็มา เด่นเป็นแปดไปแล้วบัดนี้มันรองเป็นเก้าครับ เก้า เก้าจับคู่มากก็จะมี เก้าสอง เก้าหก เก้าเจ็ด กันของ ให้ตัวกันของเก่าก็จะเป็น เจ็ดหกกับเจ็ดสามนะครับ เจ็ดหกกับเจ็ดสามแต่เป็นผู้ใดมีทุนก็ เอาตัวเด่นเท่านะครับลูดไปครับ เดี๋ยวผู้ใดมีทุนเนาะอ่าอยู่ที่ทุนนะครับผมเนาะก็แค่แนวทางเลยครับผม เด่นล่องเป็นเก่าให้เก้าสองเก้าหกเก้าเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดสาม นี่แหละครับ ฟังเสียงไก่น้ำเด้อครับอยู่ข้างนอก มื้อนี้ ลางานพัก ไม่ได้ลานะครับขาดที่ซื้อเนี่ยนะครับ ร่างกายยังบ่พร้อม เฮ็ดงานโรงงานกับเมื่อย เมื่อย บางทีเห็นบ่ครับที่ว่าเมื่อยหลายกับเมื่อยบ่สบายบ่ได้อัดนั่นแหละครับผม มา มาจับสามตัวกันจักหน่อยก่อนครับ สามตัวสิมาให้สิปังอีกบ่เนาะก็ต้องติดตามรับชมกันไปครับฝากให้กำลังใจคือเก่าละ กดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ครับ ถ้าเป็นเฮามาสามื้อนี้ลงสาก็คือว่า แจ้งมันจะได้แจ้งเตือนเฮากดกระดิ่งไว้ครับ สามตัวก็หมู่วานนี่มันไม่เบิ่นมาคิดว่ามื้อนี้จะมีหาม สามตัวก็จะมี หก แปดหก เจ็ดแปดเจ็ด ห้าหนึ่งห้า อีกตัวหนึ่งครับ หกเก้าหก หกเก้าหก นี่แหละครับ แนวทางของ ลาวฮานอย วันนี้วันที่สามสิงหานะครับสามสิงหามือนี้ครับ หวยหุ้นทั้งมือให้สองกับเจ็ด ดาว ให้หักกับเจ็ด ดาวออกตอนกลางคืนด้วยครับตีสองตีสามตีสามพุ่นละครับดาวดาวคืนวันจันทร์ เฮา ก็จะมาอัดลง ผลฮานอยออกเบิดเฮาก็จะมาอัดลงให้คือเก่าบวกหวยหุ้นหวยดาวอีกน้ำเด้อครับ ฝากเป็นกำลังใจกันไปเบิ่งกันไปเด้อครับผม อันนี้ให้ชม ชมบรรยากาศ ชมบรรยากาศข้างหลังครับ มาพูดคุยทักทายกันคือเก่าแล้วครับผม ตอนนี้ก็จะไปจับแมวต่อ แมวแล่นออกจาก เมื่อกี้แล่นไปแล้ว จักไปไหนแล้วครับ กับ แนวทางคือเก่าแล้วครับผม อย่าฟ้าวหายกันไปเด้อครับบ่ได้มาลงคลิปให้สองมือ ถ้าผู้ใดอยากเข้ากลุ่มมีลงให้ทุกมือครับ ตัวเลขแดงๆแบบนี้ครับ ตัวเลขของเฮ็ดเองจากช่างช่อง แต่ก็จะมีแนวทางจากทางอื่นมาอีกครับ อันนั้นตัวเลขในกลุ่มนี่จะมีเยอะ จากหลายๆอาจารย์ มียี่กีให้เล่นน้ำนะครับ มีหุ้นทุกหุ้น แล้วก็มีดาว แล้วก็มีฮานอย แต่ผู้ใดสนใจเขาก็ Tom หกหกหกแปดเก้า แค่เดือนละหนึ่งร้อยนะครับ แค่เดือนละหนึ่งร้อยตกวันละสามบาทนะครับผม ก็คือนี่แหละครับ ถ้าผู้ใดอยากเข้ากลุ่มเนาะสำหรับมื้อนี้กะขอบคุณนะครับ เก็บภาพบรรยากาศเขียวๆมาฝากครับ อันนี้ชมพูมะเมียวด้วยครับผม ชมพูมะเมียว เก็บภาพบรรยากาศบรรยากาศเขียวๆขอให้เลขเขาแบบง่ายๆคือกล้วย อันนี้อยู่หน้าบ้านด้วยครับเราต้องเลี้ยงปลาไว้นำเสริม เสริมเงินเสริมทองเนาะท่านให้อาหารปลาเลยครับ